ครับ สวัสดีครับลือกีทานะครับ ลือกีทาฟาร์มนะครับ ก็อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับ อากาศเริ่มเป็นปกติแล้วนะครับ ผมก็เลยจับกบใส่ครับ วันนี้ครับ ก็ เมื่อเช้าก็จับไป ห้าพัน ตัวนะครับ ตอนเย็นเลยต้องเอากลับมาคืนนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่ม เริ่มขึ้นกันแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะขึ้นไวมากนะครับ เนี่ยครับ นะครับ ใส่ได้ประมาณห้าทีครับ เริ่มขึ้นกันนะครับ นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูช่อง YouTube นะครับ ติดตามแฟนเพจ แล้วก็ช่อง YouTube ลือกีทาฟาร์มด้วยนะครับ Facebook ก็ สุริเจตบุตรดาษนะครับ Facebook นะครับ แล้วก็ปราโมทบุตรดาษนะครับ Facebook ขอบคุณทุกคนนะครับ เนี่ยครับ อากาศปกตินะครับ ผมถึงเพาะนะครับ ถ้าอากาศ ฝนตกลมแรง อากาศเปลี่ยนเงี้ยครับ ผมไม่เพาะว่า ผมคิดว่าไข่มันจะไม่ฟักนะครับ ความคิดส่วนตัวนะครับ ถ้าอากาศปกติอย่างเงี้ยครับ ผมก็จะเพาะนะครับ นี่นะครับ สำหรับผมก็ไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรมากมายครับ ก็จับกบตัวผู้ตัวเมียใส่นะครับ ก็ใส่น้ำ ท่วมตัวเขานิดหน่อยครับ แค่นั้นเองครับ นะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ นะ ก็แค่ ท่วมตัวเขานิดหน่อยนะครับ พอเขาที่จะ เบ่งไข่ได้นะครับ ตัวเมียนะครับ นี่ครับ ครึ่งตัวนะครับ ครับ สำหรับเทคนิคของแต่ละคนก็ ไม่มีสูตรสำเร็จนะครับ ผมได้ปรึกษากับทุกคนแล้วนะครับ ว่าการเพาะกบเลี้ยงกบเนี่ยครับ มีสูตรสำเร็จไหมนะครับ ไม่มีนะครับ อยู่ที่แล้วแต่สถานที่แล้วก็อยู่ที่ ความพร้อมของแต่ละคนนะครับ สำหรับผมก็ได้แบบนี้ครับ ทำงานด้วยแล้วก็ เลี้ยงกบด้วยนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ ผมก็เริ่มจับกบใส่นะครับ จับออกก็ประมาณ เจ็ดโมง แปดโมงเช้านะครับ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะถ่ายลงแฟนเพจแล้วก็ Facebook ให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาแวะชมนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ